สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตรา ราชิวงศ์ ครูประจำห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติก โรงเรียนอนุบาลวัดชัยชุมพลชนะสงคราม วันนี้จะมาสาธิตการเรียนการสอนเรื่องมาตราตัวสะกดในวิชาภาษาไทยนะคะ มาตราตัวสะกด วันนี้เราจะเรียนในแม่กดกันนะคะ มาตราตัวสะกดในแม่กดนะคะ ประกอบด้วยจอจานชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอกระเชอ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอพุเท่านะคะ ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสาลา สอบุริสี สอเสือนะคะ และอ่านออกเสียงดอเด็กนะคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะ อ่านออกเสียงเช่น มด กด ยศ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีกิจกรรมการเรียนการสอนมาตราตัวสะกดนะคะ กิจกรรมนี้ก็คือ ชิงช้ามาตราตัวสะกดนะคะ คุณครูนะคะให้นักเรียนดูนะคะวันนี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ มีคำว่าอะไร มดให้นักเรียนนะคะอ่านตามครูนะคะ มด ตำรวจ อาวุธ รถ กระดาษ อากาศ บวช พิเศษนะคะคำเหล่านี้นะคะก็อยู่ในมาตราตัวสะกดในแม่กดนะคะ หลังจากนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอถอดกระเช้าก่อนนะคะ กระเช้าชิงช้าก่อนนะคะ เราถอดหมดแล้วนะคะ จะมาเล่นเกมคือคนไหนนะคะ ได้คำได้กระเช้าชิงช้าอันไหนแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำกระเช้าชิงช้าคำนั้นนะคะ มาติดลงที่ตัวชิงช้านะคะแช่ คำแรกนะคะมดใครมีมดนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะมาติดตรงนี้นะคะ ตำรวจนะคะ ก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ อาวุธนะคะ รถ กระดาษ อากาศ พิเศษ พิเศษนะคะ แล้วก็บวชนะคะ ถ้านักเรียนนะคะติดเสร็จแล้วก็ถือว่า ทำกิจกรรมชิ้นนี้เสร็จนะคะ นี้นะคะเราจะฝึกทั้งการอ่านสะกดคำแล้วก็ฝึกความคิดความจำนะคะ ให้กับนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดี